ใหญ่เบิ่งเอาโลด
ไหลหรืองูเนี่ย
โอ้ย
โอ้โฮ สุดยอด
มันต้องมาเป็นตัวนะเขาบ่คั่วไว้ดอก
ครับครับ
ตัวทั้งขนทั้งหยังหล่นล่ะ
โอเคโอเค
นี่ อืม ปลาไหลพี่น้อง อื้อฮือ สด ๆ ได้มาใหม่ ๆ ฟดบึบ ๆ เลย พี่น้องกินข้าว ต้มปลาไหล อืม สวยงามตามท้องเรื่อง ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย แซ่บๆครับ <coughs> อืม พรานเอก ไป ไอ้ ได้มาแต่ไสเกาะ ธรรมชาติแม่นบ่
ครับไปขุดเอาไปขุดเอา
ไปขุดเอา
อยู่ใกล้ๆนี่แหละ
อืม ใกล้ๆนี่
ขุดบ่โดนนี่
บ่
เออพ่อผมขุดผมไม่ได้ขุดดอก <laughs> ผมมีหน้าที่กิน
<laughs> โอ้ย ก็พ่อมันขุด <laughs>
อ๋อจักหน่อยจักหน่อยโอ้ย
เฮ้ย
บ่เฮาบ่มีสปอนเซอร์แม่นบ่
บ่ บ่มี
เออบ่มีสปอนเซอร์เอาจักหน่อยแก้ข่าวแก้ข่าว
อืม จวดจักเบรกก่อน ฮึบ อืม ดูดหัวให้เบิ่งแหน่ อืม
ตัวบักใหญ่พุ่น้
โอ
เบิ่งเอาโลด
ของแท้พี่น้อง
ขอโทษขออภัยเด้อผู้ใดบ่ได้กิน ผู้ใดบ่กินวะ
ผู้ใดบ่กินก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
รับชมเพื่อความอร่อย ความบันเทิง
อืมเดี๋ยวซดน้ำ
อย่าด่ากันเถาะ
อืม
อืม
ตอนจักหน่อยตอนจักหน่อย
กึด ตัด นั่นแหละเออ
โอ้เปียคักว่ะต้มโดนเพิ่นบ่
เปื่อยอยู่ ปึ้ง
อืม
แซ่บเสย
คักขนาด
นี่พี่น้องตัวใหญ่ๆ มันไข่เดะช่วงนี้ปลาไหล
อืม
แม่น ปลาไหลไข่ช่วงนี้ อันนี้ <coughs>
อืมเบิ่งดูเปียคัก
ลุ่ย
ว่า
หลุดลุ่ยเลย
บ่ได้หยำ
ข้าวร้อนๆ
กินต้มไปแล้วแล้วเราไปหาปลามาก้อยอีกตัวบัดนี้
อื้อ พี่น้องเบิ่งนี่ ป๊อ
โอ้ตัวใหญ่ดีเนาะพุ่นน่ะ
พู้น
เบิ่งเบิ่งเบิ่งตัวนี้แฮงใหญ่ตัวนี้แฮงใหญ่พุ่นน่ะ
โอ้
พุ่นน่ะตัวนี้แฮงใหญ่
โอ้
ใหญ่บ่ใหญ่เบิ่งเอาโลด
ปลาไหลหรืองูเนี่ย
โอ้ย
โอ้โฮ สุดยอด จวดพี่น้อง จวดจักหน่อย เอาอีก
<laughs>
กินตัวใหญ่ๆให้เพิ่นเบิ่งดิ
ฮะ
กินตัวใหญ่ๆพี่น้องป้องปายเบิ่งดิ เอิ้นจึกเลย
อืม อืม
เออ นี่พี่น้อง
น้ำตาสวนรถบ่
การกินต้องกินจั่งซี้ ไข่แตกเพิ่นจนออก โอ้
พุ่นน่ะไข่มันน่ะ
ปลาไหลแม่ไข่ น้ำจิ้มจักหน่อย เออ
เดี๋ยว
มันลอยจั่งซี้ นั่น
มันคำใหญ่เดียว
จึก เออ
อืม
ใส่
ผลไม้เนาะ
แจ่วจักหน่อย
จิ้มหวดจักหน่อยเอา
อือ
อืม
โอ๊ย
อืม
ธรรมชาติของแท้
อืม
มีของหวานตบท้ายพร้อม
อืม
ปลูกเองนี่นี่
อืม อืม ฝีมือเฒ่าพ่อปลาไหล
สดจากไร่ใหม่จากสวนแต่ว่า
ฝีมือครับฝีมือป๋าดม
อันนี้ปลูกเอง
ครับ
ไอ้ปลาไหลก็เลี้ยงเอง เอ๊ย บ่แม่น อั่น หาธรรมชาติ <laughs> ขุดเอง
อะไรก็ขุดเอง ใครอยากสั่งเลยนะ
<laughs> สั่งตามออร์เดอร์ได้พี่น้องอีหลีเดะ
ก็คือ
เฒ่าพ่อเพิ่นสิหาให้
อืม
นี่
แต่แพงจังหน่อยเท่านั้นมีไง
อืม ธรรมชาติของแท้พี่น้อง
อืม
ตกลงราคาบ่ได้ก็คือบ่ได้เลย
บ่ได้เลย สิต้มกินเอง
หากิน
ต้มกินเองบ่ขาย
อย่าไปฟ้าวรับเขาเด้อที่เป็นหนี้ <laughs> เป็นหนี้แล้วยาก
เรียนได้เล่นแล้วเห็นบ่
อื้อพี่น้อง นี่ไข่ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
อืมหวานเด้อ
ไข่มัน โอ้ย
เมืองหวาน
ช่วงนี้มันไข่เด้อพี่น้องปลาไหลนี่
ฝนตกมากก็เออตรง
เออ
อืม
เห็ดผู้ไข่
สมุนไพร
อืม สมุนไพร
เออ
บักพริก ตะไคร้
เออ
ข่า
ชาบ่เอา
ทราบบ่
<laughs>
อืม
จัดไป อืม ข่าแก่แม่นบ่
ข่าอ่อน
อ่อน อื้อฮือ โอ้
มันลักออกว่าว่ามันหาตัวบ่เลย
เออ พ่อคือว่ามีห้าตัวปลาไหลมีสี่ตัวหนึ่ง
ก็ว่านับอยู่เนาะ
แซ่บพี่น้อง
มีสี่ตัวผมเฮ็ดออกตัวหนึ่ง
มาอยู่บ้านได้กินดู๋ดู๋มา อยู่กับพรานเอกกับเฒ่าพ่อเนี่ย ทั้งหนูทั้งหยังได้กินนำกัน ปีหน้าจักสิผู้ใดพาไปเด้อหาหนูบัดนี้
อืม
หนูก็ยังอยู่
เพิ่นไปสวีเดนแล้ว
ฮะ
แม่นบ่
ฮะ
สิไปเมืองนอกแล้ว อะ หากินอ้อมบ้านเนาะพ่อเนาะ <laughs>
อืม
ก็ยินว่า
อืม
อ้าวบ้าน
ว่าสิพาไปร้อยเอ็ด ไกลโพด หมาผมอยู่บ้าน นี่พี่น้องโอ้
อืม
เบิ่งแต่หัวเอาก็รู้ พ่อ แจ่ว แจ่วอยู่ เอาไปฝั่งพู้นแหน่
เอา
อือ อือ
เออ มันตัดเลี่ยนได้ตัดนั่นเด้
สดจักบาทในแก้วนี่
นี่ไข่ <laughs> นี่พี่น้อง
ไข่ต้ม
เพิ่นกินหัวกินนี่คือเฒ่าพ่อเพิ่นกิน
อืม
นี่
กินหัวมันก็บุกหน่อย
ปลานี่บ่ บ่แม่นใช้เบ็ดเดะพี่น้องไปก่นมาเดะนี่ <coughs> บ่มีขี้กระดอกกระเดียนเดะ
เจ้าได้ถ่ายบ่ตอนเราลงไปก่น
บ่
บ่ได้ถ่ายบ่
ว่าสิถ่ายตอนมัน
โอกาสหน้าโอกาสหน้าซั่น
มันก็เลย
มีอีกอยู่หม้องไปก่นน่ะ
บ่ โอกาสหน้า
แต่ว่าหากเมื่อยแน่ล่ะก้นปลาไหล
แม่น แต่ก่นส่ำนั้นก็ยังเซาเหียบ ๆ อยู่
<laughs>
โอ้ยพี่น้อง
คือลูกแนบตีพี่ไก่
อือ
บวกหน่อยๆนะโอ้ยไม่ว่าเดี๋ยวพูละสี่โลเดี๋ยวแบ่งมัน
มะเขือเทศ
อืม
มาห้าย่านจะบ่ได้บ่ไหล
ได้เครื่องถังสีเนาะ
ฝ้ามาสั่งสั่งละแบ่งเลยไหม
อืม
บ่
มันบอกให้คุณสั่นโอ้ย
อืม
เรียกเอาแต่ตัวใหญ่
กูว่ามันหมาซะหรอก
<laughs> ปล่อยเบิดครับสิ
อืม ครับ โอ้แซ่บพี่น้องต้มปลาไหลบักใหญ่เบิ่งนี่เบิ่ง อืมเราต้องกินจั่งซี้
เมื่อเขาเอาหมดแทบเลย
แซ่บอยู่
นี่ทุเรียน
อืม
มันมันแล้วแต่ธาตุคนเด้อ
บ่
แต่บ่แนะนำให้กินดอกกินกับอันเหล้านะ
หือ อืม
มันแล้วแต่ธาตุคนแต่ว่าสำหรับผมกินได้อยู่แต่ว่ากินบ่หลาย
นี่พี่น้อง ทุเรียนระยอง
แม่น
เอ๊ยจันทน์
อันอันนี้ของระยอง อืมทุเรียนเบิดแล้วขายเบิดแล้ว
อืมที่สองสามเข่งนั่นพี่น้องที่ผมโพสต์น่ะเบิดแล้ว
เบิดแล้ว
อือกินกับอันหยังเกาะ ก้อยปลาไหลไอ้ต้มปลาไหล เดี๋ยวสิซดปลาไหลให้กินแซ่บพี่น้อง โอ้บ่ได้เอาไม้โซฟีมา โอ้ไม้เซลฟี <laughs>
เสียปี <laughs> จูปี
แต่ว่าก้างมันนี่ผมยอมแพ้เด้อพี่น้องเด้อกินบ่ได้อีหลีแข็งเป๊กเลยก้างปลาไหลนี่
อืม
ก้างมันแข็งกว่าแนวอื่น คือก้างปลารดปลาหลาดนี่ แหลม อื้อฮือ
พูดไปขุดกินตัวน้อยเด้อพูดกินตัวน้อย
อืม
มันเที่ยลงหมด
จักใหญ่บ่ใหญ่ก้างมัน
ฮะ
นะ
ทำก็เบิดบ่
อืม
แซ่บพี่น้องเดี๋ยวจักหน่อยไปหาปลาบรรยากาศหาปลา
มีหนองหนึ่ง
เอา จัดหัวปลาช่อนไอ้แม่น
นี่บ่
อืมพี่น้อง หัวปลาไหลอย่าถิ้มเด้อ แซ่บกินได้คือกัน
เด่นมีมีเนื้ออยู่พุ่นน่ะ
แม่น
อืมมีเนื้ออยู่ นี่ โอ้อย่าว่าจังซั่นจังซี้เด้อ
ดูดเลย
คันผู้ใดอั่น อันนี้ก็อย่าว่ากันเด้อ
กินก็สร้างติ
อืม
<coughs>
อืม
ผู้ใดปล่อยปลาไหลก็บ่กินปลาไหลปลาข่อปล่อยปลาข่อก็บ่กินปลาข่อ
บ่เหลือ
คันมันตัวน้อยแหม <laughs>
อือ อืม
คักบ่
มันอืมมัน
มัน
เนื้อแซ่บ
อืม เออ ขออนุญาตกินข้าวก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs> บ่ทัน
ส่ำนี้ล่ะเออ
บ่ทันดิ
อือ อืม
เรามาได้แหละ
คัน
อีบางเรากับเมีย
โอ้โฮ ปลาไหลเด้อพี่น้อง
บางคัน บางอัน คันได้อันมาเป็นตัวนี่ตัวละพันตัวละพันหมู่เอาสองตัวอยู่
เบิ่งแต่หางมัน เปรตปลาไหล
มันต้องมาเป็นตัวนะเขาบ่ได้คั่วมาดอก
ครับครับ
ตัวทั้งขนทั้งหยังหล่นล่ะ
โอเคโอเค ครับ
เอาเอาจะว่าโทรหา
ครับ
อืม อืมเดี๋ยวไปกินก้างมัน มาพี่น้อง
ยายมาถามมึงว่าเข้าบ่ได้ออก
แล้ว
เปรตปลาไหล เปรตปลาไหล
เฮ้ยชื่อเป้ ยายยัง
คนคนจะเจียวนิดหน่อย
เก็บมาถามเมื่อก่อนเนาะสำหรับ
อืม มา อืม อืม กระดูกแข็งดี ต้องกินระวัง นี่ อืม แซ่บ ขนาดบ่ได้ใส่ชาเด้อ <laughs>
สองคน
เอ้า บัดนี้
เสียบไปเสียบไปเสียบมันเด้อ
หัวมันบ่ อืม อย่าว่ากัน
ขอต่อขอต่อจากหัวลงมา
อืม รูดเลย อืม
อืม
นี่ต้องรูดออกจั่งซี้แม่นบ่
อืม
ว่าตัวทุเรียนมัน
อืม
ภายใน
โอ้ แซ่บพี่น้อง
โอ้
ปลาไหลห้าหกตัว เฮ้ย ห้าตัว
อืมหวาน
ล้างแค้นก่อน
ล้างแค้น <laughs>
อืม ล้างแค้นล้างแค้นสดน้ำบ่แม่นหยังนี่ล้างแค้นต้องกินน้ำ
เออ
แนวล้างแค้น
แซ่บพี่น้อง อีหลี อีสานบ้านเรา มาเด้อ
เอาพูดนั้นเพียงก็เดี๋ยวเขาไปใส่ตู้เย็นมันบ่ถูก
อืม
คือหวานเด้อ
อื้อฮือ แซ่บ
หวานดีอะ